สวัสดีค่ะ พี่น้องจ้าพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้อง น้องชวนเข้าครัวอีกแล้วค่ะพี่น้องจ้า ไปเฮ็ดกินนำกันค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิหมกปลานิลเนาะค่ะ หมกหม้อปลานิลค่ะพี่น้องจ้า ไปเข้าครัวนำกันจ้าพี่น้อง ค่ะ ปลานิลค่ะพี่น้องจ้า ปลานิลเคิ่งหัวเนาะพี่น้อง ข้อยเอามาสับเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวข้อยสิหมก หมกใส่หยังแหน่จ้ะพี่น้อง พุ้นหมกใส่ผัก บ่มีผักหยังหลายเนาะค่ะ มีต้นหอม มีผักใบแมงลัก แล้วก็พริกตำแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาใส่หม้อค่ะพี่น้องจ้า สิเอาใส่หม้อเนาะ ใส่หม้ออะไรดีล่ะพี่น้อง ใส่หม้อกระทะค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลย ได้ปลาสลิดมาใส่นำตัวหนึ่งค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยพี่น้องจ๋า หมกแซ่บๆ กินเนาะค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องเห็นคักๆ จ้าๆ เนาะพี่น้อง <laughs> คักปานใดว่าบ่คัก ฟังเสียงขวดโคกโคกโคก นี่ก็สิพริกใส่เนาะค่ะ พริกแห้ง ตะไคร้ หัวหอม หัวกระเทียมนะคะ หัวหอมแดง หัวกระเทียม กระเทียมนะคะพี่น้อง พริกโต พริกโตก็สิใส่เบิดนี่แหละค่ะพี่น้อง มันจั่งจะหอมเนาะ นี่ หมกไปใส่ไปพร้อมกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ใส่ผักอีตู่หลายหลายพี่น้อง ใส่คาบลูกคาบดอกใส่เข้าไป ต้นหอมสิบ่หลายปานใดค่ะ ประมาณนี้นะคะ บ่มีผักหยังหลายเลยจ้ะพี่น้องจ้า ใส่ บัดนี้ก็สิใส่ของแซ่บเนาะ ของแซ่บของนัวนี่ค่ะพี่น้อง ใส่ไปสักสามช้อนเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย แต่ถ้าผู้ใดมักเด้อค่ะเด้อ บ่มักก็บ่ใส่เนาะ บ่ว่ากันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ของพันนี้ไม่ว่ากัน แล้วแต่ของชอบ น้ำปลาเนาะค่ะ น้ำปลา ก็สิเอาน้ำปลาร้า ไอ้น้ำปลาร้าแบบ น้ำปลาร้าดิบเนาะค่ะใส่พี่น้องจ้าโอ้ น้ำปลาร้าก็คือบ่ดิบ ค่ะ อันนี้ละ เดี๋ยวจะไปตักเอาใหม่เนาะ ตักจากกระปุกใหญ่มาใส่กระปุกหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ประมาณนี้ ข้าวล่นให้เข้ากัน คนสักก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิคนบ่ได้เนาะค่ะเนาะ สิคนไม่ได้ คนให้เข้ากัน มกจริงๆค่ะ ที่จริงอ่ะยั่วใส่โคกนะคะพี่น้อง ยั่วหน่อยๆนี่ยั่วใส่โคกเนาะ มันจะเข้ากันนะพี่น้อง ตอนนี้ก็เข้าอยู่ดอก นะคะพี่น้องจ้า เปิดไฟเลยค่ะพี่น้อง ถอยกล้องออกมา เปิดไฟเนาะค่ะ นี่ เปิดไฟปุ๊บปั๊บ ไฟปุ๊บปั๊บ น้ำล้างครก น้ำล้างครกใส่ไปเลยค่ะ ยกไปเลยนะคะพี่น้อง เพราะมัน ร้อนจักหน่อยล่ะมันเดือดเนาะ กะหรี่ไฟเนาะพี่น้องเนาะ หรี่ไฟ ประมาณนี้เนาะค่ะ เพราะว่านี่คือกระโด โคร แล้วสิหาอันฝามาปิดนะพี่น้อง ปิดไว้ค่ะพี่น้องจ้า อันนี้ประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ พักไว้สักก่อนจ้าพี่น้องจ้ามันจังบ่ยาวเนาะ ค่ะพี่น้องเดือดแล้วซ้ำนี่เนาะคอยสิรีไฟ รีให้เพิ่นอุบๆอยู่นี่นะคะนี่รีลงเนาะ นี่ค่ะ ปิดไปคือเก่าค่ะพี่น้องจ้า นอกจากเฮ็ดไปเฮ็ดมาแก๊สเบิด <laughs> ข้อยก็เลยได้เอาหม้อไฟฟ้ามาเนาะค่ะ มาเฮ็ดแทนนะพี่น้อง พี่น้องจ้า หม้อไฟฟ้าระบาดนี่ เอา ยังดียังมีหม้อไฟฟ้ามีหลายหม้อไฟฟ้าแบบนึงก็มีข่อยบ่เอาข่อยเฮ็ดบ่เป็นแต่ว่าอันนี้เฮ็ดง่าย อันนั้นก็มันสิกด ระบบอันนี้เนาะ เอานี่นะคะพี่น้อง อันนี้ปิดไว้ก่อนเนาะ ฝาเพิ่นก็มีอยู่ดอกแต่ว่าเขาบ่เอาข่อยเอาฝานี่ล่ะพี่น้อง ประมาณนี้ล่ะพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋าเสร็จสรรพเรียบร้อยเนาะค่ะข่อยสิถ่ายใส่หม้อนี่แล้วพี่น้องบาดนี้ ถ่ายใส่หม้อนี้ หม้อน้อยๆค่อยนี่แหละ สิเอาหม้อนี้ไปล้างที่เอาเพราะมันสิติด กระทะซะบ่ล่ะพี่น้อง ตักใส่หม้อนี้นะคะ เดี๋ยวพี่น้อง ใหม่จ้ะพี่น้อง ถ้า ไม่ว่าเป็นอย่างเดียวข่อยอาจสิอันนี้เนาะค่ะพี่น้อง <coughs> ประมาณนี้เนาะคะพี่น้องจ้านี่แหละ หมกหม้อนะคะ หมกหม้อปลานิล นะคะคลิปนี้ก็สิได้จากกันแล้วค่ะพี่น้องจ้า ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนมีเงินมีทองใส่ลำลำรวยๆนะคะไปแล้วค่ะพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ แคปหน้าจอค่ะพี่น้อง
เจมาเจบ้างอันนี้พี่น้องเอองามเนาะ